สวัสดีครับ คลิปนี้เจาะจงนะครับ เพื่อน้องๆที่เรียนสังกัดอยู่ในโรงเรียนในประเทศอังกฤษ แต่ว่าตอนนี้ตัวอยู่ในประเทศไทยก็คือเรียนออนไลน์อยู่
ค่ะที่ยังเป็นออนไลน์อยู่
อืม
ใช่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เราเน้นไปที่เด็กน้องๆ Year สิบเอ็ด กับ Year สิบสาม แล้วกัน
อา
อืมที่คิด
อ่า
ครับ
ว่าแจนนี้จะไปที่อังกฤษใช่ไหมอืม
ที่อาทิตย์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความคิดว่าเอ่อเรียนเทอมหนึ่งออนไลน์ที่นี่แล้วแจนอาจจะกลับไป
ออนไลน์อะฮะแล้วแจนกลับไปเทอมสองที่นู่น
อาเทอมสองค่อยกลับไปเรียนที่นู่น
ครับผม
ค่ะ
จริงๆก็ทุก year นะครับ แต่ว่า year สิบเอ็ด
ค่ะ
กับ year สิบสาม เนี่ย จะเป็น year ที่มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเยอะหน่อย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมครับว่า year สิบเอ็ด เทอมสาม เนี่ยต้องสอบจี
ต้องสอบ
ซีเอสอี
ค่ะ
ครับ
นะครับ year แล้วก็ year year สิบสาม เทอมสุดท้ายก็คือต้องสอบ A level จบ
ต้อง สอบเทอมสามไม่มีการเรียนแล้วต้องสอบทั้งเทอมแล้ว
อ่ะ อ่ะไม่มีการเรียนต้องเป็นการสอบ A level ตอนตัวจบเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนี้เรายังอยู่เมืองไทย
ครับ
ค่ะ
เรามีความคาดหวังว่าเดี๋ยวเดือนมกราเราจะบินกลับไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าพอถึงเวลานั้นขึ้นมาเนี่ยเราเรายังไม่ได้บินกลับไป
อืม อ่า
ค่ะ
ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
ยังกลับไป
แต่การสอบมันต้องเกิด
ครับ
เรา
ค่ะ
อ่าครับ
อาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยรอบที่ผ่านมาตอนซัมเมอร์ครับการสอบมันยกเลิกแล้วเปลี่ยนเป็นใช้วิธีของ
ครับ
Center Assess Grade หรืออะไรประมาณเนี้ย
ครับอืม
ค่ะ
มัน มันดูมีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไม่กลับไปทำแบบนั้นละ เขาอาจจะพยายามทำ
อือฮึค่ะ
อืม
ให้การสอบหรือการวัดผลจริงมันเกิดขึ้น
เกิดขึ้นให้ได้
เพราะว่า
ค่ะ
เอาจริงๆคือมันแฟร์กับเด็กๆมากกว่าที่จะไปใช้ความเห็นของโรงเรียนแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์สำคัญก็คือว่าถ้าตอนนี้เราอยู่ year สิบเอ็ด กับ year สิบสาม เนี่ย
ค่ะ
อืม
เราจะทำยังไงให้เรายังได้สอบ
อือฮึ
อืม
โจทย์คือแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราบินกลับไปได้ตามปกติ เราก็สามารถเข้าสอบได้
ก็โอเค
ค่ะ
ครับ
แต่สมมุติถ้าเราไม่ได้กลับไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราจะสอบที่ไหนนะครับ
อืม อืม
เราจะสอบในเมืองไทยได้ไหม หรือว่าเราจะต้อง
อืม
transfer center อะไรยังไงไหม หรือว่า
ค่ะ
เราจะมี option อื่นไหม เราต้องย้ายโรงเรียนไหม
ครับ
หรือต้องอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องเริ่มคิดละ
ใช่
อือฮึ
คราวนี้คำว่าเริ่มคิดเนี่ย ไอ้จุดแรกที่ทำได้ครับ อยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่โดยเฉพาะ
ครับ
year สิบเอ็ด กับ year สิบสาม เนี่ย
อืม
ลองเริ่ม
ค่ะ
communicate เริ่มคุยกับโรงเรียนดู
ค่ะ
อืม
ว่าเขามีนโยบายหรือมีการวางแผนล่วงหน้าหรือยังว่าจะทำไงกับการสอบ จี ซี เอส อี
ครับ
อืมค่ะ
หรือการสอบ A level ที่จะมาถึงตอนเทอมสาม
A level ครับ ครับ
นะครับกลับได้กลับไม่ได้วิธีการคืออะไร
ค่ะ
อ่ะ ถ้ากลับไม่ได้จะมีการ
อืม
transfer ไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยจริงๆเรายัง
อืม
ครับ
ไม่ต้องถาม key term พวกนี้ก็ได้ เราถามเป็นแนวทางก่อน
อืมอืม
ว่าสุดท้ายการสอบจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ดู
ครับ
ดูเขาว่าเขาให้ทำอะไร
ครับ
เผื่อเราต้องทำอะไรล่วงหน้า เตรียมตัวอะไรบางอย่างล่วงหน้าในเมืองไทยเราจะได้เตรียมได้
อืม
อืมค่ะ
แล้วไม่ฉุกละหุก
อืม
เพราะ
อืม
ค่ะ
สุดท้ายไม่สอบไม่ได้แน่ๆ ยังไงก็คงต้อง ต้องสอบหรือต้อง
ยังไงคงมีเกิด
อืม
มีเกรด
มีการสอบแน่
ใช่ คิดว่ายังไงเขาคงไม่
ค่ะ
ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะมีวิธีอื่นอีกไหมอะไรเงี้ย
อืม
ๆครับ
แต่ว่าถ้ามันต้องสอบแน่ๆเนี่ย โจทย์คือทำไงให้เราได้สอบทำไงให้เรามีเกรด
อืมเพราะอย่างปีที่ผ่านมามันจะมีปัญหาเรื่องการออกเกรดด้วยใช่ไหมคะที่เกรดมันออกมาแล้วแบบไม่ไม่ไม่
ใช่ครับ
ต้องมีการแก้ไขทีหลังอะไร
ได้ตรง อืม
มันต้องมีการแก้ไขทีหลัง
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็สิ่งที่มันเขา
ค่ะ
complain กันมากที่สุดคือมัน มันวัดผลที่แท้จริงไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันวัดผลที่แท้จริงไม่ได้ แล้วมันส่งกระทบ ส่งผลกระทบต่อหลายเรื่องครับ University เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขารับเด็กที่เหมาะสมจริงๆเข้าไปหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยทางอังกฤษน่าจะมุ่งมั่นในการทำให้การสอบเกิดขึ้นการวัด
ครับ อืม
อืม
ผลจริงเกิดขึ้นให้ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องรีบเช็ค
ถ้าเรารู้แล้วว่าการสอบรอบ
ครับ
May June ในอังกฤษเนี่ยน่าจะมีการเกิดขึ้นแน่ๆ เราก็ต้องเริ่ม plan แล้วว่า
อืมค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วเราจะทำอย่างไรแล้วก็มาหาคำหาทางออกกัน
อ่า จริงๆจริงๆอันหนึงที่ทางอังกฤษเขาเริ่มมีประกาศออกมาบ้างแล้วเนี่ยคือเขาดูเหมือนจะเดินหน้าเรื่องการสอบแต่เขาเริ่มมีการปรับบางเรื่องให้นะฮะเช่น
ครับ ครับ อืม
บางวิชาบางหลักสูตรบาง syllabus อะไรเงี้ยเขาจะเอาผลกระทบจากการที่เด็กอาจจะขาดเรียนหรืออะไรไปบ้างในช่วงโควิดอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
มามาทำให้ข้อสอบหรือว่าแนวทางหรือ syllabus มันเปลี่ยนไปแต่ดูในภาพรวมแล้วเนี่ยยังไม่มีเรื่องของการเลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบคุยกับโรงเรียนแล้วก็สุดท้าย
ครับ อืม
อืม
อ่ะคุยกับโรงเรียนแล้วแล้วเออได้ความว่ายังไงดูแล้วเนี่ยมีอะไรที่ยังไม่แน่ใจว่าทำเพิ่มเติมยังไงได้บ้างเนี่ยก็จริงๆนัดเข้ามาคุยกันก็ได้
ครับ ครับ
อืมค่ะ
เผื่อเรามาดูทางออกมาดู option กันว่าในหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ปีตรงนี้เรายังทำอะไรได้อีก
จริงๆอยากอยากให้ถ้ามีประเด็นอะไรเงี้ยอยากให้รีบเข้ามาคุยกันด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้
ครับ
เพราะว่านี่ก็
สำคัญที่สุดเลย
ใกล้จะเปิดเทอมรอบแจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
นะครับจะได้ตัดสินใจจะได้ไม่ฉุกละหุก
อืม เพราะถ้ามาคุยใกล้ๆบางทีแบบเราแบบแก้สถานการณ์หรือว่าเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ไม่ทัน
นะครับ ไม่ทันหรือบางที capacity เราก็แบบอาจจะมีไม่พออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อ่านะครับมีอะไรก็รีบเข้ามาคุยกันแต่ว่าเช็คกับโรงเรียนก่อนด้วยว่าจะต้องมีนโยบายเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ครับ
อืมค่ะ
นะครับผม
ครับผม
ครับ